ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ วันนี้พี่ๆนักวิทยาศาสตร์จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ ไปกันเลยค่ะ
และนี่ก็คือห้องปฏิบัติการของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที หากน้องๆนะคะต้องการใช้ห้องปฏิบัติการนอกเวลาราชการ ให้ทำบันทึกแจ้งอาจารย์ที่ปรึกษา โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นผู้ควบคุมดูแลนะคะ สำหรับการเข้าใช้ห้องปฏิบัติการนะคะ ห้ามกินอาหารในห้องปฏิบัติการ ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาห้องปฏิบัติการ แล้วก็แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยค่ะ สำหรับการใช้งานห้องปฏิบัติการนะคะ ก็คือควรสวมชุดคลุมปฏิบัติการให้เรียบร้อยค่ะ หยุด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  เราจะเอาขวดน้ำกลั่นเล่นกันแบบนี้ไม่ได้นะคะ วิ่งเล่นในห้องก็ไม่ได้ค่ะ หากเกิดเหตุการณ์แบบนี้อย่าตกใจให้แจ้งเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการหรืออาจารย์ผู้สอนนะคะ
ในการเข้าใช้ห้องปฏิบัติการทุกครั้ง ผู้เข้าใช้ห้องปฏิบัติการต้องสวมชุดป้องกันตัวเองหรือ พี พี อี นะคะสำหรับชุด พี พี อี มีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ อุปกรณ์ป้องกันดวงตานะคะ เพื่อป้องกันสารเคมีกระเด็นเข้าสู่ดวงตาค่ะ อุปกรณ์ป้องกันทางเดินหายใจ เพื่อป้องกันฝุ่นละอองและไอสารเคมีเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจค่ะ ชุดคลุมปฏิบัติการนะคะ จะมีทั้งแบบแขนสั้นแล้วก็แขนยาวนะคะ ความยาวของชุดคลุมปฏิบัติการนะคะ จะให้ยาวลงมาประมาณ ใต้เข่านะคะ แล้วก็เราจำเป็นต้องติดกระดุมทุกเม็ดนะคะ แล้วก็ถุงมือปฏิบัติการค่ะ เราจำเป็นต้องสวมถุงมือทุกครั้งในขณะที่ทำปฏิบัติการนะคะ ลักษณะของถุงมือที่สวมนะคะ จะขึ้นอยู่กับงานที่เราปฏิบัติค่ะ แล้วก็รองเท้านะคะจำเป็นต้องสวมรองเท้าหุ้มส้นค่ะ รองเท้าจากคลุมบริเวณ นิ้วเท้าแล้วก็หลังเท้าทั้งหมดนะคะ ส่วนผู้หญิงนะคะสำหรับผู้หญิงผมยาวนะคะจำเป็นต้องมัดผมทุกครั้งที่จะทำการ ปฏิบัติการค่ะ